สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พามาเบิ่ง วิว อีก สวนหนึ่งครับโอ้งามครับหม้องนี้ งามบ่ครับ เดี๋ยวถ่ายไล่นอนให้เบิ่งนะครับเนาะ อย่างงามเลยครับ ตะเวนโพเพสิตกแน่บ่ตกแน่ครับผม ครับโอ้อย่างงามเลยครับนี่ เห็นได้จอดรถถ่าย วิวมันงามเนาะโอ้ ท้องฟ้าสดใสบ่มีนี่ครับ โอ้งาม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 พี่น้อง ครับ ตะวันโพเพสิตกแน่บ่ตกแน่ โอ้ขอท่าขอท่ามุมนี่ บ่เคยมาจักเทื่อคือกันนะพี่น้อง มาเบิ่งโอ้มันงามต้นได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งก็ได้ว่ะ เขาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งไอ้ บรรยากาศทางใต้ยามมื้อแลงครับผม โอ้งามงามงาม ครับตรงนี้มันเป็นที่โล่งครับ ภูเขาสูงๆภูไกลๆพุ่น เห็นชัดด้วยพี่น้องผมก็บ่ชัดมันเหลือมันย้อนแสงคือใดบ่ ลายตั้งมันสั่นบ่ผมว่า ครับ โอ้เด็ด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  ครับ พาไหนยังกินแรงเนาะนี่พาเบิ่งบรรยากาศยาม แลงสวนปาล์ม สวนหมากโอ้พี่น้อง ได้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  ไก่สิคำ งามงาม อย่างนี้หน่อย ที่มันโล่งเขาตัด มันเป็นไอ้ปลาไอ้อันนี้ สวนไอ้ ยางเขาตัดยางออกผมปลูกปาล์มหน่อย แต่มันโล่งงามพี่น้องเนาะผมนี่ ผมเห็นผมเลยถ่าย ครับเป็นภูเขา เรียงรายครับ อากาศปลอดโปร่ง ห้องในเต็มปอดผมมีไผด่าหรอกครับ <coughs> ครับ งามงามงาม พามาเบิ่ง วิวทิวทัศน์งามๆครับพี่น้อง โอ้งามอีหลีโหนกบินยามแลง นกเอี้ยงนกเอี้ยง พี่น้อง สุดๆเลยหม้องนี้นี่ ผมบ่เคยมาพ้อจักเทื่อ บ่เคยมาอยู่กับบ่ฮู้แต่บ่ได้แต่ แต่ก่อนมันรก แต่สมัยเขาตัดไอ้ <coughs> อันนี้ออก ยางออกมันเลยโล่งงาม ส่วนมากที่ไอ้แบบนี้มันสิบ่ค่อยไอ้โล่งหรอกครับ ที่ทางใต้คันบ่ไอ้ตัดแล้วมาปลูกใหม่เนาะตัดปลูกใหม่ ปลูกกล้วยเสริม กล้วยเล็บมือ ขึ้นชื่อชุมพรนะครับแล้วพาเบิ่งกล้วย เล็บมือเล็บมือเล็บมือ เล็บมือหน้าแล้ง นี่ครับ งามงามกว้าง กว้างขวางนี่ไกล ครับฟ้าแจ่มใสครับมื้อนี้ แต่ว่าตอนยามเว้นยามร้อน ร้อนอีหลี ยาม นี่ครับ หายใจเต็มปอดดีครับแนวนี้เนาะ มันบ่แออัดคืออยู่ในเมืองในเมืองมีแต่สารพิษควันพิษเนาะ แต่อยู่ทางใต้อันนี้ ตะเว็นสิตกแหน่บ่ตกแหน่ห้าโมงกว่าๆครับ ทางนี้ก็งามโอ้ยเด็ดอีหลี ครับ เขียวเลยครับ <laughs> ฝั่งนี้เป็นสวน กาแฟ โอ้ จอดรถเลยเดี๋ยวบางหนึ่ง มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มันโล่ง ปกติที่มันสิบ่โล่งจั่งซี้นะ คือคือเห็นล่ะครับ มันปาล์มเป็นหยังเป็นไอ้อันนี้นี่เขาปลูกกล้วยใส่ โล่ง ยามมื้อแลงก็เสียงไอ้ เขารดน้ำทุเรียนฟังพู้นน่ะงาม ไกลๆครับ งามงามงาม เขาเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับเด้อ พาเบิ่งวิวทิวทัศน์ ทางใต้ยามมื้อแลง ทางเป็นสวนปาล์มต้นหมาก ฟ้าเขียวนะ ครับ พายางหารถ งามเนาะพี่น้องเนาะ ท้องฟ้าโล่งโปร่งดี โอ้ ปกติสิบ่ค่อยมีไอ้ ที่แนวนี้หายากนะ พอปาล์มนี่ปลูกปีสองปีก็งำหมดแล้วคุ้มหมดแล้ว หกกลายเป็นหกอะ ยังบ่เคยเลาะทางนี้เทื่อ โอ้ไม่เห็นนะงามดีเนาะ ทางไหนเป็นจั่งใดเนี่ยเนาะ ทางใต้สุดยอดครับเขียวงาม ท้องฟ้าแจ่มใสครับพี่น้อง ฟ้าใสฟ้าใส ตะเวนใกล้ตกดิน ยามมื้อแลงครับผมโอ้งามเนาะ นะครับ จบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับไปขอเบิ่งก็ฝากไลค์ฝากแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันนะครับเด้อ สวัสดีครับ